สนามเด็กเล่นในร่มที่ใหญ่ท็อป 5 ของโลก และอยู่ใจกลางกรุงเทพ คือแม่ไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนี้เพราะลูกหรอกค่ะ แต่แม่เองนั่นแหละอยากเล่น คือโซนเครื่องเล่นมันว้าวมากอะปีนไต่ตึกสูง 6 ชั้น เฮ้ยเดี๋ยว นี่เด็กหรือสไปเดอร์แมน รถปั่นลอยฟ้า หุยแม่แอบอิจฉาลูกอะขอขึ้นด้วยได้ไหมครับ สไลเดอร์ไฟเรืองแสง 10 ชั้น กรีดลั่นจนลูกอายอะ laser battle โอ้โหขอโทษนะลูกแม่จริงจังไปนิดนึง เกมกระโดดนินจา โอ้ยอันเนี้ยวิ่งตามลูกเอาเหอะ หอบเลยเหนื่อยจริงเอาจริง
แม่เหนื่อย ต้องใช้ Happy Care แล้วล่ะ
แต่ที่สุดของที่สุดเลยนะ ที่นี่มี Happy Care อุ้ยมันทำมาเพื่อแม่ แปลว่าแม่ฝากลูกเล่นแล้วก็ไปช็อปได้แบบสบายใจ พี่ขาพาเด็กๆเล่นนะ แล้วก็มีผ้าพันคอ mark สีไว้ด้วยนะวันเนี้ยคือน้องเลี้ยง ฮ่าได้พักสักที เด็กๆนะสนุกไม่อยากกลับบ้านเลยค่ะ ส่วนแม่นะ ฟินเหมือนได้วันหยุด ได้ห่างแฝดสักนิดแบบสบายใจ เอ้าใครยังไม่มาต้องมาแล้วนะคะวันเดอร์แลนด์ และอยากบอกนี่เขายังเปิดไม่หมดนะ ถ้าเขาเปิดหมดเมื่อไหร่ ปังแน่